วาเลนไทน์ปีนี้มาทำมื้อพิเศษให้คนที่คุณรักกันค่ะ กับเมนูสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับเจค่ะ เส้นเหนียวนุ่มซอสเข้มข้น อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นก็นำเส้นสปาเกตตี้ไปต้มในน้ำเดือดก่อนนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ต้มให้เขาสุกตามเวลาที่หน้าซองเขาบอกไว้นะคะ จากนั้นก็นำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ เติมน้ำมันไปเล็กน้อยเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ จากนั้นก็นำหมูบด MEATZERO ค่ะมาผัดให้หอมๆ ตามด้วยมะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อสักครู่ ใส่แครอทรูปหัวใจลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ปรุงรสด้วยเกลือผงซุปเห็ดหอม แล้วก็อาริกาโน่ค่ะเพื่อเพิ่มความหอม เคี่ยวต่ออีกสักครู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปราดบนเส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ วางแครอทลงไป เท่านี้ก็น่ารักแล้วค่ะ ดินเนอร์วาเลนไทน์ปีนี้ก็ลองไปทำให้คนพิเศษทานดูนะคะ อร่อยง่ายได้สุขภาพ Happy Valentine's Day ค่ะ
WegoVegan.